อ่าเท่านี้พูดเลย สวัสดีครับผมพบกับเราพังสมหญิงพังสมโอนะครับผม วันนี้มาปล่อยช้างกินหญ้าครับ เอา พี่ส้มโอกับ น้องไมเคิลมาปล่อยกินหญ้าด้วยกัน โอ้โหดูชอบมากเลย นี่ครับบรรยากาศยามเย็นนะครับ อากาศเริ่มหนาวแล้วครับ <coughs> อืมดูก็ชอบกันแล้วครับผม นี่ครับ ถึงฤดูการสมผสมพันธุ์ของเขาแล้วครับเนี่ย โอ้เขาจะชอบกันมากครับผม สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับผมสวัสดี เอฟ ซี พังสมหญิงพังสมโอครับผม นี่ก็จะปล่อยพี่สมโอมาอยู่กับ น้องไมเคิลนะครับผม วันนี้ก็จะได้ผสมพันธุ์ครับ ผสมวันนี้แล้วเหลืออีกครั้งหนึ่งครับ ก็จะพอเลยครับ ก็ให้พี่ไมเคิลหา สาวอ้อๆมา ตอนนี้กำลังรอคิวเยอะครับผม พอพันครับพอพันครับ ใครมีช้าง สาววัยรุ่นก็มาติดต่อพี่ไมเคิลได้นะครับผม ก็มีผลงานมาแล้วครับ ก็จะออก เดือน เดือนหน้านี้ก็จะออกเชือกหนึ่งแล้วครับผม หลังปีใหม่ก็จะมีอีกเชือกหนึ่ง อยู่ที่พัทยาครับ ก็ วัยรุ่นครับผมวัยรุ่น นี่ครับ น้ำกำลังดีครับผม หนุ่มน้อยผู้มีอนาคตไกลครับ จำมั่มดีครับรูปหล่อครับผม นิสัยดีครับ ชอบตัวเมียมากเลยครับพลายไมเคิลของเราครับผม ใครที่จะติดต่อผสมพันธุ์ก็ติดต่อได้นะครับผม ติดต่อเจ้าของโดยตรงเลยนะครับพลายไมเคิลครับ ที่บ้านศาลาของเราครับ นี่ครับจะไปด้วยกันครับไปไหนก็ไปแล้วครับพี่ส้มโอเรา จะติดพี่ไมเคิลมากแล้วครับผม กลางคืนก็ร้องครับ ว่าจะนอนครับ ไม่ว่าก็ติดน้องไมเคิลแล้วครับผม ร้องครับ ลองหาพี่ไมเคิลทั้งคืนเลย นี่ วันนี้ก็จะลมแรงหน่อยครับผม ตอนนี้ก็อากาศประมาณ เย็นครับตอนเย็นครับนี่เย็นแล้วครับเนี่ยอากาศเริ่มหนาวแล้วครับ นี่ประมาณห้าโมงนะครับนี่ อากาศเริ่มเย็นแล้วครับ ลมลมก็แรงครับนี่ลมก็แรงครับ ช่วงนี้ช่วงกำลังที่จะผสมพันธุ์เลยครับเนี่ย ช้างกำลังจะชอบเลยครับเนี่ย พี่ส้มโอเราไม่กินหญ้าเลยครับ จะชอบพี่ไมเคิลมากเลย นี่ ดูเขาทำดีครับ ดูพี่ส้มโอเรา ยืนรออย่างเดียวเลยครับผม นู่น ไม่กินหญ้า ไม่กินหญ้าเลยครับ ให้น้องไมเคิลกินหญ้า อย่างเดียวเลยครับ นี่บรรยากาศยามเย็นครับผม นี่ก็จะมาปล่อยกินหญ้าทุกวันครับ ประมาณปล่อยสามโมงถึงห้าโมงเย็นครับห้าโมงบางวันก็หกโมงครับ ก็จะเอากลับบ้านครับไปผูกที่บ้านครับ นี่บรรยากาศยามเย็นนะครับผมลมจะแรงมากครับ นี่ อีกครั้งหนึ่งก็พี่ส้มโอเราก็จะพอเลยครับ ไม่ต้องผสมครับ อีกครั้งหนึ่งผสมอีกครั้งหนึ่งแล้วก็พอแล้วก็หยุดครับ ดูอีกประมาณสี่ห้าเดือนครับถึงจะมาผสมใหม่ครับ แต่ว่าไม่อยากผสมใหม่หรอกครับอยากผสมครั้งเดียวให้ติดเลยครับ ก็อยากให้ติดครับเพราะว่าน้ำเชื้อพลายไมเคิลเราดีเพราะว่ายังเป็นวัยรุ่นอยู่ ยังเป็นวัยรุ่นอยู่ครับน้ำเชื้อเขาจะแรง อยู่ที่ว่ามันจะติด ติดสัตว์ตอนนี้หรือตอนไหนครับเนี่ยถ้าติดสัตว์ตอนนี้ก็พอดีเลยครับผสมพันธุ์นะ ตอนนี้เขาจะ ติดแล้วครับเนี่ย นู่น เริ่มกอดแล้วครับ อ่าพลายไมเคิลเริ่มกอดแล้วครับ อืม เริ่มหาช่องทางแล้วครับ นี่ พี่ส้มโอเราถ้าปล่อยไว้แบบนี้ทั้งคืนเขาก็อยู่ทั้งคืนแล้วครับเขาจะไม่ไปไหนถ้าเขาได้ชอบแล้วก็ยัง เขาจะไม่ไปไหนเลยถ้าไปผูกไว้ที่อื่นเขาก็ ครับผม ถ้าน้องไมเคิลร้องเขาก็จะร้องตามครับเพราะว่าติดกันก็ชอบกันนะครับ นี่ให้อยู่ด้วยกันก่อนครับ ให้อยู่ด้วยกันแล้วก็ไปปล่อยผสมพันธุ์ที่ที่บ้านครับ นี่บรรยากาศยามเย็นครับผม นี่ครับ เอฟ ซี ครับนี่การผสมพันธุ์การปล่อยอยู่ด้วยกันก็จะประมาณนี้แหละครับผม ถ้าเขาชอบกันแล้วก็จะอยู่กับด้วยกันแบบนี้แหละครับถ้า ถ้าตัวผู้ที่จะไม่ชอบเราเขาก็จะเบี่ยงออกเลยครับผม เขาก็จะไม่ไม่ไม่กอดแบบนี้ครับ เขาก็จะเดินไปเลยครับถ้าตัวไหนที่จะไม่ชอบครับ ถ้าตัวไหนชอบเขาก็จะออกมาแบบนี้ครับนี่ กระเจียวเขาก็จะออกมาประมาณนี้ครับผม อืมนี่เขาจะชอบกันมากเลยครับ ถ้าพี่ไมเคิลร้องเขาก็จะร้องตาม ช่วงหน้าเขาผสมพันธุ์ด้วยแล้ว ก็พอดี มา เจอกันพอดีเลยครับช่วงนี้ครับ ช่วงติดโควิดพอดีครับ ก็ได้มาเจอกันครับผมต่างคนต่าง ทำมาหากินก็ น้องไมเคิลเราก็จะไปอยู่ที่พัทยาน้องส้มโอเราก็อยู่ที่หัวหิน ทีแรกก็อยู่ดำเนินครับย้ายไปอยู่หินว่าจะผสมที่นู่นก็ ตัวผู้ไม่ชอบไม่เอา เขาชอบพี่สมหญิงน้องสมหญิงอย่างเดียวครับ แต่พี่ส้มโอเขาไม่เอาครับ ก็เลยได้เข็นมาบ้านก็มาเจอพี่ น้องไมเคิลพอดีครับ น้องไมเคิลเขาชอบก็เลยให้ปล่อยอยู่ด้วยกันครับนี่ ให้เขาอยู่ประมาณนี้ครับ อีน้องไม่โนไล่ไม่น่าแทรกลอย น้องใหม่ก็น้องใหม่แฟมิลี่ครับเป็นเป็นช่องของเขาแล้วก็ชื่อชื่อช้างก็ชื่อน้องใหม่ด้วยครับก็ ก็จะ ประมาณเดือนหน้าแหละครับผม เชือกแรกของเขาของพายไม่เกิน ก็เชือกที่สองชื่ออะไรครับชื่อเชือกที่สอง ฮะ ดาดี้ ละดีครับเชือกที่สองเราก็ละดี เชือกที่สามเขาก็กี่เดือนแล้ว เชือกที่สามเขาสิบเดือนครับเชือกที่สามเขา เชือกที่สามเขาก็สิบเดือนแล้ว ในเชือกที่สี่ กำลังออก อ๋อเชือกที่สี่ก็จะไล่เลี่ยกันครับผม ประมาณแปดเดือนครับ เชือกที่ห้าก็ประมาณเจ็ดเดือนนี่ครับผม ทั้งหมดก็ห้าเชือกครับผมของ ของทายาทของพี่ไมเคิลของเราก็ น้ำเชื้อกำลังดีครับผมแต่ว่าผสมไว้ไว้หลายเชือกครับ แต่ต้องรู้รอดูอีกประมาณสามถึงสี่เดือนครับถึงจะรู้ว่า ถ้าเชือกใหม่นี้มันจะรู้ง่ายครับถ้าเชือก ถ้าเชือกเคยที่มีลูกมาแล้วมันจะดูยากครับเหมือนพี่ส้มอ่าสมหญิงเราน้องสมหญิงกับน้องส้มโอเนี่ย เพราะว่าเขาเคยมีมาแล้วมันจะอยู่ยากครับผม ตอนนั้นก็ให้พี่หนุ่มสุรินทร์ผสมก็ บางคนเขาก็บอกว่าติด ไม่มีใครบอกว่าไม่ติดครับพวกผมมานอนเฝ้าก็ตั้งสามเดือนครับไม่ออกนมก็ใหญ่ครับท้องก็ใหญ่ด้วยครับ แต่พอถึงกำหนดมันไม่มีเลยครับไม่มีท่าทีท่าทางจะออกเลย พอถึงกำหนดประมาณ ยี่สิบสี่เดือน ก็นมก็เลย คอยหย่อนลงคอยหย่อนลงครับ ตอนนั้นใหญ่ใหญ่จนโอ้โห คนบางคนก็ให้นอนเฝ้าพวกผมก็นอนเฝ้าสามเดือนแต่ไม่ออกสักทีครับ ก็เลยออกนมเขาจะมาหย่อนมาถึงปกติ ทุกวันนี้ครับประมาณนี้ แล้วก็จะผสมใหม่นี่ก็เพิ่งผสมใหม่ครับ ได้สิบเอ็ดครั้งแล้วครับสิบเอ็ดครั้งวันนี้ก็จะมีครั้งที่สิบสอง จะผสมสิบสามครั้งครับ นี่พี่ไมเคิลเราก็ กอดแล้วครับ กอด นี่กอดแล้วครับพี่ไมเคิลเรา ก็คลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้นะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ กด subscribe แล้วกดติดตามด้วยนะครับเป็นช่องน้องใหม่เป็นช่องเล็กๆครับช่องพังสมหญิงกับพังสมโอครับ คลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้นะครับผมสวัสดีครับ ขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ